ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ สามสิบแปด ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในอีเวนต์พิเศษประจำเดือนนี้นะคะ จากทางสมาคม Impact อย่างอีเวนต์พิเศษ No Surrender สองพันยี่สิบสอง ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราดันตั้งความคาดหวังกับอีเวนต์พิเศษ No Surrender เอาไว้สูงเกินไปก็ได้นะคะ พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราเลยรู้สึกว่ามันธรรมดากว่าที่คิดเอาไว้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกนะคะ มันเป็นความผิดของเราเองนี่แหละ คือเนื่องจากว่าศึก Hard to Kill ศึกใหญ่จากทางสมาคม Impact ของเดือนที่แล้ว มันทำผลงานเอาไว้ได้ดีมากจริงๆนั่นแหละ มากจนเราก็อดที่จะคาดหวังกับอีเวนต์พิเศษ No Surrender ในเดือนนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับผลที่ต้องได้รับจากการตั้งความคาดหวังของตัวเองเอาไว้ตามนั้นเลยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะคะ อะไรที่เราไม่ได้ตั้งความคาดหวังกับมันไว้เลยอย่าง Elimination Chamber เนี่ย มันดันทำออกมาได้ดีแฮะ ส่วนอะไรที่เราไปตั้งความหวังกับมันเอาไว้ซะดิบดี มันดันทำออกมาได้ไม่เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้นะคะ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ แล้วด้วยความที่อีเวนต์พิเศษ No Surrender นะคะ มีแมตช์การปล้ำที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทั้งในส่วนของแมตช์มวยปล้ำหญิง แบบมวยปล้ำหญิงล้วนๆเลย แล้วก็ทั้งในส่วนของแมตช์ Intergender นะคะ แมตช์คู่ผสมชายหญิง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเทปนี้นะคะ เราจะขอสรุปแล้วก็รีวิวแบบกระชับฉับไวเลยก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เอาละค่ะสำหรับอีเวนต์พิเศษ No Surrender ในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วล่ะค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Alario Center เมืองเวสต์วีโก รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษ No Surrender สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างฮาวอกกับทาเนียแดชวูดนะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วง Countdown Pre-Show ก่อน main show ค่ะแมตช์ที่สองนะคะจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง Ring of Honor ระหว่าง Deonna Purrazzo ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Miranda Alize ค่ะ แมตช์ที่สามนะคะจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ Impact Digital Media นะคะระหว่าง Matt Cardona ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Jordynne Grace ค่ะ และแมตช์ที่สี่นะคะแมตช์สุดท้าย จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact KnockOuts ระหว่าง Mickie James นะคะ ซึ่งเป็นแชมป์ค่ะกับทาชาสตีลผู้ชนะแมตช์ Ultimate X หญิงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกกันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่างฮาวอกกับทาเนียแดชวูดค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะฮาวอกสามารถเอาชนะทาเนียแดชวูดไปได้ค่ะ หลังจากที่ทีม The Inspiration แชมป์โลก Impact KnockOuts Tag Team คู่ปัจจุบัน ได้โทรศัพท์เข้ามาหาเคแลบผู้จัดการส่วนตัวของทีม The Influence จนเป็นเหตุให้ทาเนียแดชวูดเสียสมาธินะคะ จึงโดนฮาวอกจับใส่ท่า Tombstone Piledriver จนสามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้ในที่สุดนะคะทำให้ฮาวอกกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะ แมตช์นี้เนี่ยก็เป็นแมตช์สั้นๆที่แทบจะไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆค่ะ ตามประสาแมตช์อุ่นเครื่องในช่วง pre-show ก่อนเข้าสู่ช่วง main show นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องคาดหวังเลยล่ะค่ะว่าจะได้เห็น perform การปล้ำที่มันเวอร์วังอลังการจากแมตช์นี้หรือเปล่า แน่นอนนะคะว่ามันไม่มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยมันเน้นไปที่การถ่ายทอด story ต่างหากค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวความบาดหมางระหว่างทีม The Inspiration กับทีม The Influence ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยมีตัวของ K-Lab เนี่ยแหละเป็นตัวกลาง แล้วเรื่องราวที่ว่านี้เนี่ยจะต้องไปจบลงที่แมตช์การปะทะกันระหว่างทีม The Inspiration กับทีม The Influence อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีกำหนดการออกมาแบบแน่นอนแล้วล่ะค่ะว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยจะเจอกันในแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact KnockOuts Tag Team นะคะ ในอีเวนต์พิเศษ Sacrifice ที่กำลังจะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งในที่สุดเนี่ย พวกเราทุกคนก็จะได้ดูแมตช์นี้ที่ถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนเกือบลืมไปแล้วสักทีนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไรเกิดขึ้นกับแมตช์นี้จนเป็นเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรที่อยากจะพูดถึงแมตช์นี้แล้วล่ะค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อเกือบลืมไปเลยนะคะ มีอยู่ใน moment หนึ่งของแมตช์นี้ที่เราชอบมากๆเลยล่ะค่ะ คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวแมตช์หรอกนะคะ แต่ว่าเราชอบตอนที่เมดิสันเรย์พยายามทำมือเป็นเครื่องหมายไม้กางเขนเพื่อไล่โรสแมรี่ที่เดินเข้ามาใกล้ๆให้ออกไปไกลๆมากเลยอะค่ะ แบบโคตรฮาเลยอันเนี้ยแค่นั้นเลยนะคะ อยากพูดแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า ดาวด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาต่อกันที่แมตช์นี้เลยดีกว่าค่ะกับแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง Ring of Honor ระหว่างดีออน่าเปอรัสโซกับมิแรนดาอลิเซ่นะคะก่อนอื่นเลยมิรันดาอลิเซ่เนี่ยคือผู้ท้าชิงปริศนาของดีออน่าเปอรัสโซนะคะ ซึ่งตัวของมิรันดาอลิเซ่เนี่ยก็เลือกที่จะท้าชิงแชมป์โลกหญิง Ring of Honor ด้วยค่ะ และสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะดีออน่าเปอรัสโซ สามารถเอาชนะมิเรนดาอลิเซ่ไปได้นะคะหลังจากที่ดิออนาเปรัสโซเนี่ยสามารถหลบท่า Shining Wizard ของมิเรนดาอลิเซ่ไปได้ค่ะแล้วก็จับมิเรนดาอลิเซ่นะคะล็อกด้วยท่าฟูจิวาระอัมบาจนทนไม่ไหวนะคะต้องตบพื้นยอมแพ้ไปในที่สุดค่ะทำให้ดิออนาเปรัสโซนะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์โลกหญิง Ring of Honor ของตัวเองเอาไว้ได้ค่ะก่อนอื่นเลยเราขอพูดถึงตัวของผู้ท้าชิงปริศนาหรือก็คือมิแรนดาอลิเซ่ก่อนเลยก็แล้วกันมิแรนดาเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำหญิงอีกคนหนึ่งที่เราไม่ได้นึกถึงเลยนะคะในตอนที่ครุ่นคิดว่าจะมีนักมวยปล้ำหญิงคนไหนบ้างที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมาท้าชิงแชมป์กับดิออนนาในอีเวนต์พิเศษนี้ทั้งๆที่มิแรนดาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำหญิงของสมาคม Ring of Honor ด้วยซ้ำอันนี้เนี่ยเส้นผมบังภูเขาจริงๆนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะการที่เราคาดไม่ถึงว่ามิเรนดาจะปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเซอร์ไพรส์กับตัวของผู้ท้าชิงปริศนาคนนี้เรายอมรับตามตรงเลยนะคะว่าเราคาดหวังที่จะเห็นนักมวยปล้ำหญิงที่มีชื่อเสียงมากกว่านี้คืออันนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายความว่ามิเรนดาอลิเซ่ไม่ดังนะตัวของมิเรนดาเองเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอยู่ประมาณหนึ่งในแวดวงของคนที่ดูมวยปล้ำอินดี้เราเองก็รู้จักเธอเป็นอย่างดีนะคะติดตามผลงานของเธอมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็เคยดูแมตช์การปล้ำของเธอมาหลายแมตช์แล้วแต่อย่างที่ได้บอกไปนะคะเราคิดว่าสมาคม Impact เนี่ยน่าจะหาผู้ท้าชิงปริศนาได้ว้าวมากกว่านี้สักหน่อยนะคะมาพูดถึงตัวแมตช์กันบ้างดีกว่านะคะเราสามารถบอกได้เลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แมตช์ที่ดีของทั้งคู่เราเคยเห็นแมตช์ที่ดีกว่านี้ของดีออนน่ามาแล้วเราเคยเห็นแมตช์ที่ดีกว่านี้ของมิรันดามาแล้วแต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ไม่ตรงไปตามมาตรฐานอย่างที่มันควรจะเป็นเลยอะค่ะคือมันก็ไม่ได้เป็นแมตช์ที่แย่อะไรขนาดนั้นนะแต่มันเป็นแมตช์ที่เราดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสนุกไปกับมันขนาดนั้นนะคะมันขาดสีสันมันขาดความกระตือรือร้นมันขาดความขับเคี่ยวความเข้มข้นไปมากเลยทีเดียวละค่ะมิรันดาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ทำ performance ในแมตช์นี้ออกมาได้ดีกว่าดิออนน่านะคะเพราะว่าในขณะที่มิรันดาค่อนข้างจะพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาเพื่อให้การปรากฏตัวครั้งแรกของเธอในสมาคม Impact เนี่ยออกมาเป็นที่น่าประทับใจซึ่งก็ทำออกมาได้โอเคดีซะด้วยนะคะแต่ว่าดิออนน่าเนี่ยกลับทำ performance ออกมาได้ค่อนข้างจะงั้นๆนะคะปล้ำเหมือนกับว่าอันๆเอาไว้ยังไม่อยากจะเอาจริงเอาจังมากเท่าไหร่เหมือนกับว่า play safe มากจนเกินไปหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงทำให้แมตช์นี้ออกมาเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะธรรมดาสำหรับเรานะคะอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราตั้งความคาดหวังกับมันเอาไว้มากเกินไปก็ได้แต่ดูจากรูปการแล้วเนี่ยจะไม่ให้ตั้งความคาดหวังกับมันเลยก็คงจะไม่ได้หรอกถูกไหมบอกตามตรงเลยนะคะว่าแมตช์การเจอกันของดิออนน่ากับซันตาน่าการเรตในรายการรายสัปดาห์เนี่ยยังทำออกมาได้ดีกว่าแมตช์นี้อีกนะคะอืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่สองดาวถ้วนด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาต่อกันที่แมตช์นี้กันเลยดีกว่าค่ะกับแมตช์ชิงแชมป์ Impact Digital Media นะคะระหว่างแมตต์คาโดนากับจอร์ดินเกรซค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะแมตต์คาโดนาสามารถเอาชนะจอร์ดินเกรซไปได้นะคะด้วยการชนะฟลาวค่ะเนื่องจากว่าจอร์ดินเกรซเนี่ยได้ล้วงใต้เข็มขัดแมตต์คาโดนาซึ่งเป็นการทำ ดี คิว นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแมตต์คาโดนาจึงได้กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์ Impact Digital Media ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะอันที่จริงแล้วนะคะแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเป็นแมตช์เดียวในอีเวนต์พิเศษนี้ที่เราดูแล้วรู้สึก enjoy ไปกับมัน performance ร่วมกันของแมตต์กับจอดีเนี่ยก็ยังคงทำออกมาได้ดีนะคะเข้ากันได้แบบเป็นปี่เป็นขลุ่ย ปล้ำกันหนักปล้ำกันเร็วไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ดูหวือหวาน่าตื่นตาตื่นใจถูกอกถูกใจเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นได้เพียงแค่ช่วงต้นถึงช่วงกลางแมตช์เท่านั้นแหละค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มได้กลิ่นที่ไม่ชอบมาพากลลอยออกมาจากแมตช์นี้ซะแล้วสิตั้งแต่จอดีนจะหยิบเก้าอี้เหล็กมาตีแมตต์ด้วยความหงุดหงิดโดยไม่สนแล้วนะคะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เธอแพ้หรือว่าชนะอะไรยังไงก็ตามซึ่งอันนี้เนี่ยเรามองว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนี่มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียแชมป์ Impact Digital Media ให้กับแมทไปนะคะไอ้เก้าอี้เหล็กเนี่ยแต่มันยังไม่จบเท่านั้นเพราะว่าตอนจบของแมตช์นี้เนี่ยโคตรพิลึกเลยนะคะถึงขั้นทำให้เราต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวอย่างการจบแบบ ดี คิว เพราะว่าจอดีนเอ่อล้วงใต้เข็มขัดแมทนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าอีหยังวามากๆเลยให้ตายสิคือนอกจากมันจะเป็นตอนจบของแมตช์ที่โคตรแย่แล้วนะคะมันยังทำให้โมเมนตัมของจอดีนดูแบบว่าแปลกแล้วก็ดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ด้วยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการช่วยเรียกตีนให้กับพรีแมทได้เป็นอย่างดีก็ตามนะคะอันนี้เนี่ยเราเห็นด้วยนะคะว่ามันทำออกมาได้ผลจริงๆนั่นแหละแต่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะเราคาดว่าหลังจากที่จบแมตช์นี้ไปแล้วเนี่ยความบาดหมางของแมทกับจอดีน่าจะยังคงถูกสานต่อไปอยู่นะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะทำออกมาได้นานแค่ไหนหรือว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวอันนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สองจุดสองห้า ดาวด้วยกันนะคะ สุดท้ายนะคะเรามาจบกันที่แมตช์นี้กันเลยดีกว่าค่ะกับแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact KnockOuts ระหว่าง Mickie James กับทาชาสตีลส์นะคะ สำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Mickie James สามารถเอาชนะทาชาสตีลไปได้ค่ะ หลังจากที่เชลซีกรีนนะคะ ได้ออกมาช่วย Mickie James จากการถูกก่อกวนแมตช์โดยซาวาน่าอีแวนส์เพื่อนที่ติดสอยห้อยตามอยู่ข้างเวทีของทาชาสตีลโดย Mickie James นะคะก็ได้อาศัยจังหวะที่ทาชาสตีลกำลังเผลอในการรวบกดจนนับถึง สาม ไปได้ค่ะทำให้ Mickie James นะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์โลก Impact KnockOuts ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะแมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ชิงแชมป์แมตช์ป้องกันแชมป์ที่ค่อนข้างจะโอเคดีนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแมตช์ที่กินเวลามากมายนัก แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแมตช์ที่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนัก แต่มันก็เป็นแมตช์ที่ดูสนุกดีนะคะ มิกกี้กับทาชาเนี่ยมีเคมีที่เข้ากันได้ค่อนข้างดีนะ ตอบโต้กันไปมาได้หัวฟัดหัวเหวี่ยงดี มันจึงทำให้เราแอบรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะคะ ที่ทั้งคู่ยังไม่ได้งัดฝีไม้ลายมือของตัวเองออกมาใช้กันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเราเชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะเลย ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างส่งเสริมให้ตัวของผู้ท้าชิงอย่างทาชาดูโดดเด่น แล้วก็ดูแข็งแกร่งกว่าอย่างชัดเจนนะคะ ต่อให้ทาชาเนี่ยจะมีเพื่อนอย่างซาวาน่ามาคอยก่อกวนช่วยอยู่ตลอดทั้งแมตช์ก็เถอะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอเนี่ยดูอ่อนแอลงหรือว่าดูขี้โกงมากขึ้นแต่อย่างใดนะคะ คือเราก็ยังรู้สึกว่าเออที่เธอแบบว่าดู dominant กว่ามิกกี้เนี่ยก็มาจากฝีมือของเธอล้วนๆเลย และถึงแม้ว่าในตอนท้ายเนี่ยทาชาจะถูกมิกกี้รวบกดจนพ่ายแพ้ไปในที่สุดก็เถอะ แต่สำหรับเราแล้วนะคะ เรามองว่ามันก็ไม่ได้เป็นการแพ้ที่น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะสำหรับตัวทาชา มันยังเป็นการแพ้แต่ก็ยังป้องกันตัวของทาชาเอาไว้อยู่ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าทาชาเนี่ยไม่ได้ดูอ่อนแอในแมตช์นี้เลย เพียงแต่ว่าเสียทีโดนฉวยโอกาสเท่านั้นเอง หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยที่ทาชาเป็นผู้ชนะแมตช์ Ultimate X หญิง มันก็สูญเปล่านะสิ คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียเปล่าขนาดนั้นนะคะ คือแน่นอนอยู่แล้วว่ายังไงเราก็ยังคงจดจำทาชาในฐานะของผู้ชนะแมตช์ Ultimate X หญิงคนแรกได้อยู่ดี คือเรามองว่าตัวของทาชาเนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำหญิงคนหนึ่งที่มีศักยภาพนะ คือถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสมาคม Impact ก็คงจะไม่ให้ทาชากลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Ultimate X หญิงหรอก เพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยฝีมือของเธอมันยังไม่เข้าขั้นจริงๆนั่นแหละ การได้ถูกผลักดันแล้วก็มีบทบาทร่วมกับมิกกี้ในครั้งนี้ มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าเธอยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะคะ ทักษะการปล้ำของเธอโอเคแล้ว character ของเธอโอเคแล้ว แต่ว่า skill ไมค์เนี่ยยังไม่โอเค แล้วก็ charisma ยังไม่พุ่งเท่าที่ควรนะคะมันชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่านี่มันยังไม่ใช่เวลาของเธอนะคะเพราะดูเหมือนว่าหลังจากนี้เนี่ยสมาคม Impact น่าจะเน้นไปที่เรื่องราวระหว่างตัวของ Mickie James กับเชลซีกรีนอย่างแน่นอนนะคะและเผื่อว่าใครจะยังไม่ทราบก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ทั้งมิกกี้แล้วก็เชลซียังไม่โดนซองขาวจากสมาคม WWE นะคะแต่ว่าโดนดองเอาไว้หลังฉากของรายการ SmackDown อยู่นานเลยทีมงานมีแผนว่าจะให้ทั้งคู่เนี่ยมีเส้นเรื่องร่วมกันนะคะเป็นเส้นเรื่องแนวคลั่งรักไอดอลอะไรประมาณนั้นคือถ้าหากว่าใครนึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงนะคะให้นึกถึงเส้นเรื่องของ Mickie James กับทริชสตราตัสเพียงแต่ว่าสลับตำแหน่งสลับ position กันเฉยๆกลายเป็นว่ามิกกี้เนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นไอดอลแล้วก็โดนเด็กน้อยอย่างเชลซีเนี่ยตามมาคลั่งรักแทนนะคะซึ่งในขณะที่เชลซีเนี่ยยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่ข้อมืออยู่เนี่ยมิกกี้กับเชลซีก็ได้มีการต่อบทกันผ่านทาง Twitter อยู่นานหลายเดือนเลยทีเดียวจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยจวนเจียนเกือบจะได้มาต่อบทกันผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ได้แล้วทั้งคู่ก็โชคร้ายนะคะโดนแจกซองขาวออกจากสมาคมไปซะก่อนซึ่งเราคิดว่าสมาคม Impact แล้วก็ตัวของมิกกี้กับเชลซีเนี่ยอยากจะเอาโปรเจกต์นี้ที่มันถูกพับไปแล้วเนี่ยกลับมาปัดฝุ่นแล้วก็ทำใหม่ที่นี่ในตอนนี้แทนนะคะและบอกตามตรงเลยนะคะว่าเราตื่นเต้นกับเส้นเรื่องนี้มากนะคะเพราะเราสามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยแหละว่าสมาคม Impact เนี่ยจะต้องถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกมาได้ดีแน่นอนตัวของมิกกี้กับเชลซีเองเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีด้วยและเราเชื่อนะคะว่าต่อให้มันจะใช้โครงสร้างคล้ายกับเส้นเรื่องของทริชกับมิกกี้คือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันโอ้เส้นเรื่องนี้มันก็เก่าแล้วนะหลายสิบ สิบห้าปีแล้วทำไมยังจะรื้อฟื้นมันเอากลับขึ้นมาทำใหม่อีกมันไม่เชยไปแล้วหรอมันไม่เก่าไปแล้วหรอมันไม่ซ้ำซากหรอแต่เราเชื่อว่าเขาก็ไม่น่าทำออกมาเหมือนกันเป๊ะราวกับว่าเป็นละครรีเมคอะไรแบบนั้นหรอกเราก็อยากเห็นแหละว่าเขาจะดัดแปลงหรือว่าบิดพลิ้วออกมาได้ดีแค่ไหนนะคะเผลอๆเนี่ยอาจจะทำออกมาได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆเลยเนี่ยเราตั้งความคาดหวังกับเส้นเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเส้นเรื่องของทริชกับมิกกี้เนี่ยคือเส้นเรื่องโปรดของเราตลอดกาลนะคะต่อให้ช่วงก่อนหน้านี้เราจะเผลอใจไปชอบ Demon X Bunny มากแค่ไหนแต่ยังไงซะที่หนึ่งของเราก็คือทริชกับมิกกี้อยู่ดีนะคะเราเชื่อว่าเส้นเรื่องนี้มันจะมาและมันจะต้องดีด้วยนะคะสังเกตได้จาก Easter egg ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าโปรยมายั่วมาอยู่เรื่อยๆมาแน่นอนค่ะรอดูกันได้เลยนะคะดังนั้นแล้วก็ได้แต่หวังว่าสมาคม Impact Mickie James รวมไปถึงเชลซีกรีนเนี่ยจะไม่ทำให้เราต้องผิดหวังนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษ No Surrender ครั้งนี้ ถือว่าทำออกมาได้โอเคใช้ได้นะคะ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ต่อให้เราจะไม่ได้ประทับใจอะไรกับมันมาก แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่ได้ผิดหวังกับมันเลยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะ enjoy กับมันนะ เรามองว่าแทบจะทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษนี้เนี่ยมันเน้นไปที่การสร้างปมเอาไว้ เพื่อเอาไปต่อยอดมากกว่า อารมณ์เหมือนกับว่านี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้ม ยังไม่ใช่อาหารจานหลัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเป็นว่ารอดูกันต่อไปดีกว่านะคะ ว่าพอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่อาหารจานหลักเสิร์ฟแล้ว มันจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนกันแน่นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian นะคะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการ donate ค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ